ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะเราจะได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราววันสำคัญนะคะในเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งก็มีอีกหนึ่งวันที่น่าสนใจ นั่นก็คือวันระลึกการค้าทาสและการเลิกทาสสากลนั่นเองค่ะ ซึ่งวันดังกล่าวนี้นะคะก็จะตรงกับวันที่ 23 สิงหาคมของทุกปี โดยทางองค์การสหประชาชาติได้มีการประกาศให้วันที่ 23 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันระลึกการค้าทาสและการเลิกทาสสากล ทั้งนี้เพื่อเป็นการระลึกถึงนะคะการค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เนื่องจากองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ประกาศให้วันที่ 23 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันระลึกการค้าทาสและการเลิกทาสสากล โดยวันดังกล่าวได้รับการเลือกโดยประธานบริหารยูเนสโกตามมติในสมัยประชุม วันที่ 29 กรกฎาคม ค.ศ. 1998 ค่ะ ส่วนวันที่ 23 สิงหาคม เนื่องจากระหว่างคืนของวันที่ 22 ถึง 23 สิงหาคม ค.ศ. 1791 ได้เกิดการลุกฮือของทาส ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญที่นำไปสู่การเลิกการค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก บนเกาะเซนโดมินิก หรือเฮติในปัจจุบันคำว่าทาสนะคะตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 ก็ให้ความหมายคำว่าทาสเอาไว้2ความหมายด้วยกันค่ะ ได้แก่ 1 ผู้ที่ขายตัวลงเป็นคนรับใช้ หรือที่นายเงินไถ่ค่าตัวมา เรียกว่าทาสน้ำเงิน ผู้ที่เป็นลูกของทาสน้ำเงิน ก็จะเรียกว่าทาสเรือนเบี้ย หรือทาสในเรือนเบี้ย ทาสที่เอาเงินไปซื้อมา เรียกว่าทาสสินไถ่ผู้ที่เป็นคนเชลย เรียกว่าทาสเชลย ถ้าใช้คู่กันว่าทาสทาสี ก็หมายความว่าทาสเป็นบ่าวผู้ชาย และทาสีเป็นบ่าวผู้หญิงค่ะ และประเภทที่2นะคะ ก็จะเป็นผู้ที่ยอมตนตกอยู่ในอำนาจสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น เป็นทาสการพนัน เป็นทาสยาเสพติด เป็นทาสความรัก เป็นทาสเงิน ผู้ที่อุทิศตนแก่สิ่งที่เลื่อมใสศรัทธา เช่น เป็นทาสความรู้เป็นต้นค่ะส่วนที่มาของคำว่าทาสนั้นเนี่ยนะคะ ทางด้านพลเอกนิพัทธ์ทองเล็ก ได้เขียนไว้ในคอลัมน์ News Monitor เกี่ยวกับการค้าของมติชนค่ะ ว่าทาสมีมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ด้วยเหตุจากการทำสงครามระหว่างชนเผ่า ฝ่ายแพ้ก็จะต้องตกเป็นทาสของฝ่ายชนะ เช่นอียิปต์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นักรบที่เอาเชลยศึกจำนวนมหาศาลไปแบกหินสร้างพีระมิดที่คนธรรมดาที่ไม่ใช่ทาสก็จะสร้างไม่ได้นะคะ กองทัพโรมันรบชนะ10ทิศนำเชลยศึกนับแสนไปสร้างตึกรามบ้านช่องใหญ่โต ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าสงครามถือเป็นจุดกำเนิดของทาสโดยการค้าทาสนะคะก็มีปฐมบทจากหัวหน้าชนเผ่าต่างๆในทวีปแอฟริกา ขายพวกเชลยศึกให้แก่พวกพ่อค้าชาวอาหรับนำไปเป็นแรงงานทำงานหนักในตะวันออกกลาง ต่อมาพ่อค้านักเดินทางจากยุโรปนะคะโดยเฉพาะในโปรตุเกสเมื่อแล่นเรือไปถึงแอฟริกาก็ได้เข้าร่วมการค้าทาสเพื่อนำไปขายในยุโรปที่กำลังรุ่งเรืองเฟื่องฟูงานในอุตสาหกรรมมหาอำนาจของยุโรปเมื่อราว 400 ปีก่อนก็คือโปรตุเกสและก็สเปน ซึ่งทั้งสองค่ะเป็นชนเผ่าที่เก่งกาจนะคะในเรื่องของการต่อเรือรักการผจญภัยแล่นเรือออกทะเลลึกนำสินค้าจากยุโรปไปจำหน่ายแลกเปลี่ยนกับของมีค่าจากดินแดนอื่นๆแล้วก็นำกลับไปจำหน่ายต่อในยุโรปนะคะเมื่อพ่อค้านักเดินทางจากยุโรปสามารถเดินทางไปถึงแอฟริกา สินค้าที่ชาวป่าทั้งหลายต้องการที่สุดนั่นก็คืออาวุธปืน ดินปืน แล้วก็กระสุนเพื่อนำไปต่อสู้กันนะคะ แต่ว่าชาวป่าในแอฟริกาเนี่ยไม่มีเงินที่จะนำมาซื้ออาวุธได้ ถ้าตัวเป็นๆนะคะก็คือสิ่งที่นำมาแลกเปลี่ยนกับอาวุธเสื้อผ้า แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ค่ะทั้งนี้ในทวีปแอฟริกานะคะหัวหน้าเผ่าก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมของทุกสรรพสิ่ง การรบราฆ่าฟันกันระหว่างชนเผ่าต่างๆในกาลทวีป ทาสเนี่ยไม่มีสถานะเท่ากับมนุษย์ แต่ว่าทาสเขาถือว่าเป็นสินค้าที่มีชีวิตนะคะ โดยการนำทาสมาเป็นสินค้าแลกเปลี่ยน ขยายตัวอย่างรวดเร็ว กลายเป็นธุรกิจใหม่ที่ทำให้อังกฤษ ฝรั่งเศส ฮอลแลนด์ แล้วก็เดนมาร์ก สนใจที่จะเข้าร่วมทำการค้าด้วย เพราะว่าในห้วงนั้นเนี่ยยุโรปกำลังกลายเป็นยักษ์ใหญ่ แล้วก็เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมของโลกที่ต้องการแรงคน ส่วนในศตวรรษที่ 17 การค้าทาสก็ถือเป็นธุรกิจที่ทำกำไรมหาศาล ที่พ่อค้าจากยุโรปไปกว้านซื้อผู้ชาย ผู้หญิงเด็ก มาจากทวีปแอฟริกานะคะ แล้วก็ยังมีการแล่นเรือไปแสวงหาทาสอีกแห่งจากหมู่เกาะเปอร์โตริโกด้วย เมื่อทาสเป็นสินค้าทำเงิน จึงเกิดการแย่งชิง ทำให้ทาสเริ่มขาดตลาด ชาวป่าเริ่มมีการขัดขืนต่อต้าน จึงเกิดการปล้น การลักพาตัว นำกองกำลังไปจับตัวเพื่อนำมาขายเป็นทาสเป็นต้นค่ะ พ่อค้าทาสผู้ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในกาลทวีปนะคะก็คือนายฟรานซิสโก เฟลิกซ์ เดอซูซา อุปราชแห่งเมืองวีดา ปัจจุบันเมืองวีดาเนี่ยก็อยู่ในประเทศเบนินนั่นเองนะคะต่อมาในปีพุทธศักราช 1231 เมืองวีดาก็กลายเป็นศูนย์กลางการค้าทาสเดอซูซาเป็นผู้ผูกขาดตลาดค้าทาสในภูมิภาค แล้วเขาก็ร่ำรวยมหาศาลจากธุรกิจค้ามนุษย์ ทั้งนี้ค่ะท่าเรือวีดาส่งออกทาสไปขายเนี่ยราว1ล้านคนเรามาดูในส่วนของจุดสิ้นสุดของทาสนะคะ โดยหลังสงครามโลกครั้งที่2ยุติลง โดยชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตร มีการจัดตั้งองค์การสหประชาชาติขึ้นในปีค.ศ. 1945 เพื่อบรรลุความร่วมมือระหว่างประเทศในการส่งเสริม และสนับสนุนให้มีการเคารพสิทธิมนุษยชน และเสรีภาพขั้นพื้นฐานสำหรับมนุษย์ทุกคน โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ เพศ ภาษา หรือศาสนาอย่างไรก็ตามค่ะแม้การค้าทาสในปัจจุบันจัดเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่ในบางประเทศนะคะก็ยังมีการค้าทาสหรือใช้แรงงานผิดกฎหมายไม่ต่างจากทาสรวมถึงการค้าแรงงานข้ามประเทศ การบังคับค้าประเวณี และการค้าแรงงานเด็กด้วยเรามาดูในส่วนของความเข้าใจผิดนะคะเกี่ยวกับคำว่าทาสในประเทศไทยกันบ้างดีกว่าค่ะโดยคอลัมน์นี้นะคะก็เขียนขึ้นโดยคุณนิธิเอียวศรีวงศ์นะคะเป็นคอลัมนิสต์ที่พูดถึงเรื่องราวของการเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำว่าทาสเนี่ยนะคะโดยท่านก็พูดเกริ่นนำค่ะว่าความสุขอย่างหนึ่งหลังเกษียณอายุราชการก็คือการอ่านหนังสือนะคะโดยไม่ต้องอธิบายแก่ตนเองว่าจะอ่านไปทำไมโดยทางด้านคุณนิธิเอี่ยวศรีวงศ์เนี่ยนะคะก็บอกว่าเพิ่งจะอ่านหนังสือเรื่อง The Brief History of Slavery ของ Jeremy Beck จบไป ซึ่งชื่อเรื่องแล้วก็หน้าปกเนี่ยก็ดูน่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะแม้กระทั่งในหนังสือที่ได้มาจากการค้นคว้าข้อมูลหลักฐานชั้นต้นเนี่ยมีเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะรายการอ้างอิงท้ายเล่มก็มีความหนาถึง39หน้าด้วยกันนะคะท่านก็บอกว่าอ่านไปเนี่ยก็อดคิดถึงการเลิกทาสในประเทศไทยไม่ได้เพราะการศึกษาที่ผ่านมาเจาะเรื่องทาสลงไปเฉพาะบริบทของประเทศไทยเท่านั้นไม่ได้มองเรื่องการเลิกทาสจากบริบทของโลกและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในช่วงนั้นโดยนักปราชญ์แต่ก่อนเช่นสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะก็เคยทรงปรารภที่จะให้มีเรื่องของการเลิกทาสในประเทศต่างๆประกอบกับการศึกษาเรื่องเลิกทาสในประเทศไทยด้วยถึงกับทรงแนะนำค่ะเรื่องทาสในสารานุกรมนะคะบริตานิกาให้พระยาอนุมานราชธนได้ศึกษาเพราะท่านหมายจะให้ท่านเจ้าคุณเนี่ยศึกษาแล้วก็เขียนเรื่องทาสขึ้นในประเทศไทยนะคะแม้ว่าเรื่องทาสจะมีผู้ที่ศึกษาต่อมาอีกหลายชิ้นแต่เท่าที่ท่านนิธิทราบเองเนี่ยนะคะไม่มีใครศึกษาจากบริบทของโลกและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ค่ะทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับทาสในเมืองไทย กันแพร่หลายมากขึ้นนะคะ นับตั้งแต่หุ่นขี้ผึ้งไปจนถึงนวนิยายแล้วก็ละครเวทีในระยะหลังๆ นักประวัติศาสตร์เศรษฐกิจพยายามชี้ให้เห็นถึงปัจจัยทางเศรษฐกิจที่มีส่วนร่วมในการผลักดันการเลิกทาสด้วย แต่ปัจจัยทางเศรษฐกิจเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยภายในของประเทศไทยเองแต่ในระยะเริ่มต้นนะคะก็มีการศึกษาโดยการให้ความสำคัญกับแรงผลักดันทางอุดมการณ์บางท่านก็เห็นว่าจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยน่าจะมาจากแหม่มลูกครึ่งอังกฤษผสมอินเดียที่ชื่อแอนนาลีโอโนเวนนะคะซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้จ้างให้เข้ามาเป็นครูสอนพระราชโอรสค่ะจึงอยู่ที่ในประวัติศาสตร์ของแหม่มแอนนาภายหลังนะคะเป็นผู้หนึ่งที่สนับสนุนและก็เคลื่อนไหวในเรื่องของสิทธิของคนดำในสหรัฐอย่างมากแล้วก็แม้เมื่อตอนอยู่สิงคโปร์ก่อนเข้ามาเมืองไทยเนี่ยเธอก็อาจจะได้อ่านหนังสือเรื่องกระท่อมน้อยของลุงทอมมาแล้ว อย่างน้อยก็ได้อ่านบางตอนนะคะที่หนังสือเนี่ยได้มีการพิมพ์ภาษาอังกฤษในสิงคโปร์ตัดตอนมาเสนอ แล้วเธอก็คงมีความประทับใจกับบทประพันธ์ชิ้นนี้อย่างมาก อย่างน้อยก็จากจดหมายภาษาอังกฤษนะคะที่เจ้าจอมซ่อนกลิ่นเนี่ยมีถึงเธอ ก็แสดงให้เห็นค่ะว่าเธอได้นำเรื่องราวของบทประพันธ์ชิ้นนี้มาบอกเล่าให้แก่เจ้าจอมซ่อนกลิ่น แล้วก็เข้าใจว่าในชั้นเรียนของเธอ ซึ่งมีพระราชโอรสเป็นนักเรียนอยู่ด้วยนะคะ งานศึกษาด้านชีวประวัติของแหม่มแอนนา ซึ่งคุณซูซานมอร์แกนก็มีการเขียนในส่วนของบอมเบย์แอนนานะคะก็ทำให้ทางคุณนิธิเองเนี่ยเขาก็คิดขึ้นมาได้ว่าจนสิ้นรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังไม่ได้ทรงอ่านหนังสือเล่มนี้ ถ้าได้ทรงอ่านเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นในปีใดปีหนึ่งระหว่างคริสตศักราช 1868 เมื่อขึ้นครองราชสมบัติจนถึง 1873 เมื่อทรงตราพระราชบัญญัติเกษียณอายุลูกทาสขึ้นในบังคับไม่ว่าจะได้ทรงอ่านฉบับเต็มหรือไม่ก็ตาม กระท่อมน้อยของลุงทอมนะคะไม่ใช่แหล่งบันดาลใจทางอุดมการณ์เพียงอย่างเดียว ที่ทำให้รัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำริในการเลิกทาสแน่นอนตั้งแต่ก่อนพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่ 2 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จไปสิงคโปร์แล้วก็ชวาในคริสตศักราช 1871 และใน 1872 ก็ได้เสด็จไปสิงคโปร์พม่าแล้วก็อินเดียค่ะ ในอาณานิคมของดัตช์และก็อังกฤษ ซึ่งเป็นการเสด็จประพาสนั้นเนี่ยไม่มีทั้งการค้าทาสไม่มีทั้งทาสความคิดด้านมนุษยธรรมนิยม ต่อต้านการค้าทาสและก็การใช้ทาสเกิดขึ้นในยุโรปมาก่อนหน้านั้นเนี่ยนานมากแล้ว รวมทั้งก่อนหน้ากระท่อมน้อยของลุงทอมด้วยนะคะ ความเคลื่อนไหวของการต่อต้านการค้าทาสเริ่มในอังกฤษตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ 18 แล้วก็ขยายขึ้นใน ครึ่งแรกของศตวรรษที่ 19 อำนาจของอังกฤษหลังจากสงครามนโปเลียนทำให้อังกฤษเนี่ยสามารถชี้ชวนเชิงบังคับให้ประเทศพันธมิตรซึ่งต้องพึ่งพาอังกฤษนับตั้งแต่โปรตุเกส สเปน ฮอลันดา ต้องออกกฎหมายยกเลิกการค้าทาสกันทั่วหน้านะคะ แล้วก็กองทัพเรืออังกฤษก็ถือสิทธิ์เข้าไปตรวจค้นเรือต้องสงสัยที่ชักธงของประเทศเหล่านี้ในทะเลหลวงได้ อังกฤษเองค่ะก็ออกเป็นกฎหมายห้ามค้าทาสมาตั้งแต่ปี 1807 นะคะ ส่วนฮอลันดาก็ออกกฎหมายขึ้นในปีคริสตศักราช 1818แม้กระนั้นความกระตือรือร้นของสังคมอังกฤษในการต่อต้านการค้าทาสก็ไม่ได้ซบเซาลงค่ะยังคงเป็นไปอย่างคึกคักแล้วก็ขยายตัวกว้างขวางขึ้นในสังคมตลอดครึ่งแรกของศตวรรษที่ 19 นักต่อต้านการค้าทาสในช่วงนั้นเนี่ยก็คาดหวังนะคะว่าหากไม่มีทาสใหม่หลั่งไหลเข้าไปยังไร่นาขนาดใหญ่ในอาณานิคมนายเงินเจ้าของทาสก็ย่อมต้องปฏิบัติต่อทาสดีขึ้นเพราะแรงงานทาสจะมีอยู่ต่อไปได้ก็เหลืออยู่ทางเดียวก็คือมีลูกทาสเกิดขึ้นให้ทันนะคะกับการเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็การตายของทาสแต่ความหวังนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นผลนักเพราะว่าการลักลอบค้าทาสในรูปแบบต่างๆยังคงมีอยู่ต่อไปค่ะแม้ว่าจะมีจำนวนแล้วก็ปริมาณที่ลดลงนะคะราคาของทาสก็เพิ่มสูงขึ้นแต่ไม่สูงพอที่นายจ้างจะยอมลงทุนเลี้ยงลูกทาสไปหลายปีกว่าจะใช้งานได้นะคะดังนั้นค่ะก่อนสิ้นกลางศตวรรษที่ 19 พรรคเสรีนิยมนะคะก็ประสบความสำเร็จในการออกกฎหมายยกเลิกการมีทาสในอังกฤษแล้วก็อาณานิคมโดยสิ้นเชิงในปีคริสตศักราชที่ 1834 แล้วก็ชี้ชวนเชิงบังคับให้พันธมิตรออกกฎหมายอย่างเดียวกันค่ะฮอลันดาก็ออกกฎหมายเลิกทาสในประเทศตนเองแล้วก็อาณานิคมในปีคริสตศักราช 1863 อาจจะมีการอธิบายนะคะถึงความเคลื่อนไหวการต่อต้านการทาสเหล่านี้จากปัจจัยทางเศรษฐกิจก็นั่นก็คือระบบการผลิตแบบทุนนิยมซึ่งกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วในยุโรปนะคะทำให้ต้องการแรงงานเสรีมากกว่าทาสแต่การอธิบายเช่นนี้ก็เป็นการมองพัฒนาการในประวัติศาสตร์ระยะยาวหากพิจารณาเฉพาะในช่วงสั้นๆนะคะที่มีการเลิกทาสและเลิกทาสก็จะพบว่าทุกประเทศในยุโรปต่างมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลกับระบบทาสโดยเฉพาะในอาณานิคมแถบที่เรียกในปัจจุบันว่าอินเดียตะวันตกค่ะนั่นก็คือในส่วนของหมู่เกาะในมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะตลาดตะวันออกของทวีปอเมริกาเพราะว่ามีการลงทุนทำไร่ขนาดใหญ่เพื่อผลิตพืชส่งไปยังยุโรปด้วยกำไรมหาศาลจากแรงงานทาสไม่ว่าจะเป็นเกาะบาเบโดสและจาเมกาของอังกฤษนะคะหรือว่าซูรินามของดัชนั่นเองดังนั้นการเลิกทาสของยุโรปจึงแพงมากเพราะว่าต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับนายทาสเป็นราคาที่สูงอีกทั้งกฎหมายเลิกทาสยังเปิดให้บังคับใช้แรงงานต่อไปได้อีกประมาณ10ปี ในรูปแบบอื่นนะคะที่ไม่ใช่รูปแบบของทาสเพียงแต่ห้ามทำร้ายร่างกายเท่านั้นแต่เสด็จประพาสอาณานิคมดัชและก็อังกฤษก็น่าจะเป็นแหล่งที่มาของอุดมการณ์ต่อต้านทาสอีกทางหนึ่งไม่นับในส่วนของเรื่องกระท่อมน้อยของลุงทอมนะคะและความเห็นชอบของมิชชันนารีอเมริกันที่แสดงออกทางหนังสือพิมพ์ในประเทศไทยก็น่าจะมีข้าราชการอาณานิคมโดยเฉพาะอังกฤษได้กราบทูลอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความไร้มนุษยธรรมของการค้าทาสและการใช้ทาสอยู่บ้างถึงแม้ไม่มีใครได้กราบบังคมทูลเรื่องนี้เลยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ต้องทรงศึกษาเรื่องเช่นนี้มาบ้างเพื่อที่จะเตรียมพระองค์ก่อนเสด็จพระราชดำเนินจริงโดยเฉพาะเรื่องของสงครามกลางเมืองในสหรัฐนะคะก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในภูมิภาคนี้ในช่วงทศวรรษที่ 1860 โดยแหล่งที่มาทางอุดมการณ์ต่อต้านทาสอีกแหล่งหนึ่งค่ะก็คือหนังสือพิมพ์จากสิงคโปร์ที่มีหลักฐานว่าราชสำนักกรุงเทพโปรดให้แปลข้อความจากหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษจากสิงคโปร์เพื่อถวายให้พระเจ้าแผ่นดินทอดพระเนตรตั้งแต่รัชกาลที่3ตกมาถึงรัชกาลที่4และรัชกาลที่5ก็น่าจะรับหนังสือพิมพ์นะคะมาทรงเองโดยตรงแล้วในสังคมไทยแล้วก็เอเชียอาคเนย์เนี่ยประชากรทาสก็เพิ่มขึ้นนับตั้งแต่คริสตศตวรรษที่15เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าเราหันไปทำเกษตรกรรมบนไร่นาขนาดใหญ่หากเป็นเพราะเศรษฐกิจเงินตราขยายตัวขึ้นจากการค้าระหว่างประเทศจึงเกิดคนนะคะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นจนมาตกเป็นทาสเพราะไพร่ไทยเนี่ยไม่มีทรัพย์สินจะใช้เป็นหลักทรัพย์ในการกู้ยืมได้แม้แต่ที่ดินเนี่ยก็ไม่ใช่ของตนเองจึงต้องเอาตัวเองเป็นหลักทรัพย์แทนนะคะส่วนใหญ่ของทาสในเมืองไทยจึงเป็นทาสสินไถ่ปรากฏการขยายตัวของเศรษฐกิจเงินตราแล้วก็ทำให้คนเนี่ยตกเป็นทาสจำนวนมากเกิดขึ้นอีกหลายสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นเฉพาะแต่ในเอเชียอาคเนย์เท่านั้นหลักฐานฝรั่งเศสที่เข้ามาอยุธยาในศตวรรษที่17นะคะก็บอกว่าประชากรถึง1ใน3ล้วนเป็นทาสทั้งสิ้นค่ะตัวเลขนี้ตรวจสอบไม่ได้นะคะก็มีการประมาณการได้ว่าสูงพอสมควรเลยทีเดียวกฎหมายไทยนะคะก็ให้หลักประกันกับนายทาสมากเช่นการซื้อขายจะต้องมีนายประกันซึ่งจะต้องรับผิดชอบต่อผู้ที่ขายตัวเป็นทาสตลอดไปหากหลบหนีไปนายเงินก็จะเรียกค่าเสียหายจากนายประกันได้แต่การกักขังหรือต้องพันธนาการต่างๆจึงไม่จำเป็นค่ะหลักฐานที่ฝรั่งเศสนะคะในปีคริสตศตวรรษที่17เหมือนกันก็บอกว่าประมาณครึ่งหนึ่งของทาสไทยถูกปล่อยให้ทำมาหากินเองแล้วก็ส่งเงินมาให้รายปีนะคะเหมือนเป็นดอกเบี้ยให้กับนายเงินอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ถูกนำไปใช้ในบ้านเรือนของนายเงินจึงได้รับการปฏิบัติที่ไม่เลวร้ายจนเกินไป สังคมของทาสฝรั่งก็แบ่งทาสนะคะเป็น House Slave นะคะแล้วก็ Field Slave โดยทาสประเภทแรกนะคะก็ย่อมจะได้รับการปฏิบัติดีกว่าประเภทหลังด้วยในศตวรรษที่ 18 ค่ะปลายอยุธยานะคะการค้าข้าวกับจีนทำให้มีการเปิดที่นาใหม่เพื่อผลิตข้าวส่งตลาดจีนแต่ขุนนางและก็ข้าบดีนะคะได้แรงงานทาสหรือแรงงานไพร่ในการผลิตไม่ทราบชัดแต่ก็เดาเอานะคะว่าคงจะใช้แรงงานไพร่เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวเพราะว่าไม่ต้องลงทุนไถ่ตัวอีกประการหนึ่งค่ะการเบียดบังแรงงานหลวงเนี่ยก็สะดวกกว่าดังนั้นทาสไทยจึงไม่เคยผ่านยุคสมัยของการผลิตอย่างเข้มข้นเพื่อป้อนตลาดอย่างทาสในอาณานิคมยุโรปบนทวีปแอฟริกาทั้งสองประเทศนี้นะคะด้วยเหตุนี้เองเนี่ยทางพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงยอมรับนะคะว่าทาสไทยเนี่ยไม่อยากให้เลิกทาสเพราะการเป็นทาสก็ถือเป็นอาชีพอย่างหนึ่งที่ทำให้เลี้ยงตัวได้สบายนะคะกว่าเสรีชนด้วยซ้ำในบางกรณีค่ะต่อมานะคะด้วยเหตุนั้นเองเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงยอมรับค่ะว่าทาสไทยไม่อยากให้เลิกทาสเพราะการเป็นทาสก็คืออาชีพอย่างหนึ่งทำให้เลี้ยงตัวได้สบายกว่าเสรีชนทั่วไปซะด้วยซ้ำในบางกรณีนะคะอย่างไรก็ตามค่ะโดยผู้เขียนคุณนิธิเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าผมไม่คิดว่าไทยถูกแรงบีบคั้นจากมหาอำนาจให้เลิกทาสทั้งนี้เพราะไทยไม่มีความสำคัญอะไรนะคะในการค้าทาสและก็รัฐบาลมหาอำนาจก็ไม่รังเกียจอะไรกับการที่ไทยเนี่ยยังใช้ทาสอยู่โดยสนธิสัญญาบาวริงไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของทาสด้วยซ้ำนะคะโดยก็จะมีข้อสงสัยค่ะว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจทางการเมืองมีผลไม่สู้มากนักต่อนโยบายทาสของไทยจริงอยู่ว่ามีหลักฐานชี้ให้เห็นว่าราคาของทาสเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์แล้วหากราคาทาสสูงขึ้นระดับหนึ่งระบบทาสก็จะตั้งอยู่ไม่ได้เพราะว่าทุนของทาสเนี่ยก็จะสูงกว่าค่าจ้างแรงเสรีจึงไม่จำเป็นต้องเลิกทาสเพราะทาสเนี่ยจะหมดไปเองอย่างช้าๆเหมือนกันนะคะส่วนทาสเป็นกำลังของขุนนางก็จริงแต่ไม่ใช่กำลังทางทหารเพราะไทยไม่เคยก่อตั้งทหารทาสขึ้นมาเหมือนบางประเทศในยุโรปแอฟริกาและตะวันออกกลางทาสแตกต่างจากไพร่ซึ่งเป็นกำลังทางการเมืองของขุนนางจริงเปลี่ยนทาสเป็นไพร่ย่อมทำรายได้ให้รัฐมากขึ้นแต่หากมุ่งเพียงเท่านั้นก็น่าจะเลิกทาสมาก่อนรัชกาลที่ 5 ตั้งนานแล้วเพราะไพร่เริ่มส่งเงินให้หลวงแทนการเข้าเวรรับราชการมาก่อนรัชกาลที่ 5 มานานแล้วนะคะดังนั้นจึงปฏิเสธยากค่ะว่าแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดในการเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยน่าจะมาจากแรงผลักดันด้านอุดมการณ์ที่ทำให้น่าสงสัยนะคะก็คือเพราะว่าเป็นแรงผลักดันด้านอุดมการณ์ค่อนข้างมากจึงเตรียมการให้ทาสที่ถูกปลดแล้วเนี่ยมีอาชีพเลี้ยงตัวได้ไม่มากนักนอกจากการศึกษา ซึ่งถึงอย่างไรก็ทำในขอบเขตที่จำกัดนะคะเพราะว่างบเนี่ยก็มีอยู่ในปริมาณที่น้อยเช่นทาสที่ได้รับการปลดปล่อยไปแล้วก็ยังไม่เข้าถึงแหล่งทุนใดๆเหมือนเดิมที่นาซึ่งอาจจะก่นถางเอาไว้ก็ไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ของตนตามกฎหมายใช้เป็นหลักประกันการกู้หนี้ยืมสินได้จำกัดในที่สุดเนี่ยก็กลับมาเป็นหนี้พ่อค้าจีนจนโงหัวไม่ขึ้นหรือว่าต้องทิ้งที่นาอพยพไปหาที่ทำกินใหม่ไม่มีโอกาสตั้งตัวตามที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชหฤทัยไว้นะคะแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยการเลิกทาสนะคะก็เป็นจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญนะคะที่ทำให้เราเนี่ยได้คืนสิทธิและก็เสรีภาพให้กับทาสซึ่งก็ถือว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยให้เท่าเทียมกับบุคคลทั่วไปด้วยนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของวันระลึกการค้าทาสและการเลิกทาสสากล 23 สิงหาคม 2566 ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
วิ่งเพื่อผู้เสียสละ วิ่งเพื่อสุขภาพ วิ่งได้บุญ Run for Hero องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม Run for Hero รวมพลังวิ่งเสริมสร้างสุขภาพ เพื่อนำรายได้ไปสงเคราะห์ช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึก รวมทั้งจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ในวันเสาร์ที่ 2 กันยายน 2566 ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สวนหลวงร.9 กรุงเทพมหานคร สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทาง Facebook Fanpage Run for Hero รวมพลังวิ่งเสริมสร้างสุขภาพ รวมพลังวิ่งเพื่อผู้เสียสละ Run for Hero
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย